สวัสดีครับผมแก๊ปจากร้านดาววิถีประดับยนต์นครปฐมนะครับวันนี้จะพาไปชมจอ Android นะครับในรถ Mazda BT50 นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับของเดิมเนี่ยก็จะมีด้านบนนะครับจะมีตัว แสดงเซ็นเซอร์ถอยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเราเปลี่ยนหน้าจอนะครับเราใช้ระบบกล่อง CAN bus นะครับสามารถย้ายข้อมูลนะครับข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องเซ็นเซอร์ถอยเดี๋ยวผมถอยให้ดูก่อนนี่นะครับตรงนี้เซ็นเซอร์ถอยนะครับเวลาเราถอยหลังเนี่ยก็จะโชว์เซ็นเซอร์ที่หน้าจอตัวใหม่เราเลยนะครับและตัวนี้ก็มีการเพิ่มกล้องถอยนะครับเป็นมือกรอบมือเปิดหลังตรงรุ่นด้วยนะครับ เพิ่มกล้องถอยหลังด้วยนะครับเพราะว่าของที่มากับรถจะไม่มีกล้องนะครับ มีแค่เซ็นเซอร์ด้านบนนะครับตัวนี้คันนี้ก็ข้อมูลทุกอย่างนะครับเราใส่ CAN bus ไม่ว่าจะเป็น control พวงมาลัยนะครับ ข้อมูลประตูนะครับเปิดปิดประตูนะครับโชว์ที่ระบบหน้าจอใหม่ของเราทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็เลือกเป็นสเปคนะครับก็ของ Scirocco นะครับแรม4 ROM 64 นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันนะครับเรา test ความไวของตัว YouTube ก่อนนะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ นี่ดูการโหลดนะครับ ลื่นไหลเลยนะครับสเปคแรม4นะครับ คันนี้ติดตั้งมีโปรโมชั่นอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับแต่ว่าคันนี้มีระบบกล่อง CAN bus ก็เพิ่ม 1,000 บาทนะครับ ดูการใช้งานตัวเครื่องนะครับไวรวดเร็วเลยนะฮะ เรามาดู Google Map นะครับ ถ้าพวกแรมต่ำๆนะครับ Google Map นี่ใช้งานนี่เรียกได้ว่าใช้งานจริงแทบจะไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดู นำทางไปเซ็นทรัลศาลายา
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลข 321
ถือว่า รวดเร็วเลยนะครับอันนี้เปิดเป็นระบบ 3D นะครับแผนที่ก็ไม่มีแหลกค้างนะครับ นี่เปิดเป็นระบบ 3D ก็ไม่มีแหลกค้างนะครับการโหลดข้อมูลก็ถือว่า ใช้ได้ครับ เรามาเทสตัว ทีวีออนไลน์นะครับ ดูการโหลดของ Lux TV ดูการโหลดช่องนะครับ โอเคถือว่าทำได้มาตรฐานนะครับถือว่าเร็วนะครับ ในสเปคแรม4นะครับราคาเท่านี้ นี่กดปุ๊บก็เล่นปั๊บเลยนะฮะ นี่ Lux TV นะครับ ตอนนี้บลูทูธ
เอาละครับ ขั้นตอนการทำซอฟ
การเปลี่ยนช่องนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ การจะทำซอฟ
แตะปุ๊บเล่นเลยนะครับ ถือว่าเร็วเลยนะครับ แอปพลิเคชันนะครับ เราก็มีลงให้พร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับ ทั้ง YouTube ธรรมดา YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ ทีวีออนไลน์นะครับ Netflix นะครับ วิทยุออนไลน์พวกนี้เราลงให้เสร็จนะครับ ก็ท่านใดสนใจติดตั้งจอ Android นะครับ ก็สอบถามได้ที่ 084-1217115 แก๊ปดาววิถีประดับยนต์นครปฐมครับ